ล้าคันทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางราวพัฒนาของเจฟองเบียงวดประจำวันที่27กันยายน2566แนวทางราวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด8เจาะ83 89และ82เม็ดเดียว80 ดสตัว1 0 8 9 8 1และ3 2 8 2> ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียร เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักคัางท้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ